สวัสดีครับ วันนี้เพจพระใหม่หลักร้อย มีเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก รุ่นรวยรวยเฮงเฮงแท้ทันหลวงพ่อ มาให้ชมนะครับ สำหรับเหรียญก็จะเป็นรูปทรงไข่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อรวยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพญาไก่วัดตะโกนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อรวยปราสาติโกนะครับ วัดตะโก จังหวัดอยุธยานะครับ ปี 2560 นะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 200 รวมส่ง มีปลายทางนะครับ รับประกันพระแท้ให้ทุกองค์นะครับ เช็คไม่แท้ยินดีคืนเงินนะครับ หรือท่านใดอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปชมได้ที่เพจทาง Facebook พระใหม่หลักร้อยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ